มาดูการเดินฝาหลังนะครับนี่ ฝาหน้าเดินเสร็จแล้ว ฝาหลัง แกะออกนี้ออก เดินฝาหน้าเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมเนี่ย เรียบร้อยแล้ว ฝาหลังก็เอานี้มา วางเล็งให้ตรงกับข้างหน้า เล็งให้ตรงกันเด้อ หนีบไว้หนีบสองฝั่ง ก็เอาใบมีดใส่ ข้างบน ข้างล่าง แล้วก็เดินน้ำยา ขั้นตอนนี้สำคัญอยู่นะเดินบางคนก็ เดินไม่เป็นเลอะเลยนะน้ำยาเลอะเลยนะ เสร็จแล้ว เดินหน้าเดินหลัง รอน้ำยาแห้งนะครับรอประมาณครึ่งชั่วโมง โอเคนะขั้นตอนนี้หมดละจบแค่นี้